12 เหตุผลง่ายๆที่บอกว่าทำไมคุณถึงไม่มีความสุข 1. คุณอยู่ท่ามกลางผู้คนที่เต็มไปด้วยกระแสความคิดที่เป็นพิษ 2. คุณมักจะเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นอยู่เสมอ 3. คุณปฏิเสธคนไม่เป็น 4. คุณไม่เคยสร้างเป้าหมายจากสิ่งเล็กๆที่คุณทำแล้วมีความสุข 5. คุณมุ่งมั่นอยู่กับการทำงานหนักเพื่อความมั่นคงในชีวิต แต่คุณลืมให้ความสำคัญกับการใช้ชีวิตให้มีความสุข 6. คุณลืมให้เวลากับตัวเองในการออกไปเจอกับแสงแดดอย่างเพียงพอ 7. คุณมุ่งให้ความสำคัญในสิ่งที่คุณยังไม่มี โดยมองข้ามสิ่งที่คุณมีอยู่แล้ว 8. คุณให้ความสำคัญกับเรื่องยิบย่อย โดยขาดการมองที่ภาพรวม จึงทำให้คุณมักจะเหนื่อยเปล่า 9. คุณเป็นคนที่ชอบเก็บความเจ็บแค้นและความโกรธเคืองเอาไว้ โดยไม่รู้จักปล่อยวาง 10. คุณไม่ใส่ใจสุขภาพ 11. คุณเยียวยาตัวเองด้วยการใช้ยาเสพติด และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ซึ่งมันเป็นวิธีที่ผิด 12. คุณไม่ได้เรียนรู้จากความผิดพลาดของตัวเอง มี 12 ข้อนะคะ การที่จะหลุดออกจากรูปแบบที่เป็นพิษของวัฒนธรรมเก่าแก่ที่บรรพบุรุษส่งต่อให้นั้น ต้องไม่ใช่ใช้วิธีการวิ่งหนีผู้คนเหล่านั้น แต่ต้องเดินย้อนกลับไปหาพวกเขา ซึ่งก็ไม่ใช่เป็นเพราะคุณต้องการที่จะกลับไปทำตามพวกเขาเหมือนที่ผ่านมา แต่เพราะคุณเองตระหนักดีว่าวิธีเดียวที่จะปรับเปลี่ยนตัวคุณได้อย่างแท้จริง คือการได้อยู่ใกล้ชิดกับพวกเขา เพื่อที่คุณจะได้มองเห็นตัวเองและเยียวยาตัวเองที่รากฐานความคิดของคุณ แต่การหลบสิ่งเหล่านั้นไปสักระยะหนึ่ง ก็เป็นเรื่องดีที่คุณสามารถทำได้ แต่ต้องไม่ใช่หนีอยู่ตลอดเวลา เพราะการที่คุณเริ่มบินไปยังเส้นทางอื่น ด้วยเหตุที่เที่ยวบินที่จะนำสิ่งที่อยู่ภายในตัวคุณมาถึงคุณล่าช้านั้น การกลับเป็นว่าคุณก็ยังคงบินวนเวียนในวังวนของบาดแผลในวัยเด็กของคุณอยู่ร่ำไป ซึ่งเป็นเหตุให้เครื่องนำร่องไม่สามารถนำคุณเข้าสู่เส้นทางใหม่ได้ จนกว่าคุณจะยอมจำนน อดทน และสงบนิ่งอยู่ปัจจุบันขณะ เพื่อตัวตนที่สูงกว่าของคุณจะได้ให้ความช่วยเหลือในการเยียวยาให้กับคุณได้สะดวกและรวดเร็วยิ่งขึ้น เสียงอ่านจากพี่ฝนนะคะ ขอขอบคุณเพจข้อความจากต่างมิติ โดยคุณชยุทธนวรัตน์มาณที่นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาฟัง ขอให้ได้ประโยชน์ในทุกๆคลิปเสียงนะคะ สวัสดีค่ะ